สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปปลาว สบายดี คลิปนี้นะคะเรามา topic หัวข้อนะคะ ความรักนะคะ คนคุยในออนไลน์นะ คนคุยทางออนไลน์ก็ทางโซเชียล Facebook Instagram เว็บไซต์นะเว็บหาคู่อะไรต่างๆ everything always ได้หมดเลยนะ คนคุยในออนไลน์ คนคุยในโซเชียลนะคะ ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เอาล่ะ เราจะมาดูกันว่านะคะ คนคุยในออนไลน์นะ อืม เขาจริงใจไหมอืม นะคะ ในพลังงานของไพ่อยากบอกว่าอะไร เขาจริงใจกับเราไหม หรือเขาแค่เหงา นะคะ ในอนาคตมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนไหม จะเป็นแฟนตัวจริงไหม หรืออะไรประมาณนี้นะคะ อืม เอ่อ การเลือกพลังงานนะคะ เลือกจากที่ไพ่นะคะ ดึงดูดคุณนะคะ แว็บแรกที่เราเห็นนะคะ ฟุบ หนึ่ง สอง สาม D หนึ่ง D สอง และ D สาม นะคะ หรือเลือกจากเวลา timestamp ที่เรากำหนดเวลาไว้นั่นเองนะคะ อืม การอ่านครั้งนี้นะคะ การอ่านเป็นแบบภาพรวมกว้างๆทั่วๆไปนะคะ เอ่อ เป็นอาจจะอาจจะเป็น guideline หรืออาจจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่า เอ่อ มีหลายอย่างนะที่ไม่สามารถเฉพาะเจาะจงได้เนาะ ขึ้นอยู่กับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความดึงดูดของคลิปนี้ที่จะมาที่คุณจะมาเจอ หรือนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะเป็นตามพลังงานที่ไพ่เล่า หรือมันอาจจะไม่เป็นก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ โอเค เรามาเริ่ม Energy D ที่หนึ่งกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก D ที่หนึ่งนะคะ D ที่หนึ่งนะ ความรัก อ่า เรียกว่าคนคุยดีกว่านะนะคะ คนคุยในออนไลน์นะคะ เขาจริงใจกับเราไหมหรือแค่เหงานะคะ ในอนาคตจะเป็นแฟนตัวจริงได้ไหมนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมทั่วๆไปอะ มีพลังงาน energy หล่นลงมาสำหรับดีที่หนึ่งนะคะ Queen of Pentacles นะคะ อืม นะคะ เอ่อ ในในความสัมพันธ์กับคนคุยในออนไลน์นะคะ เขาเรียกว่าภาพลักษณ์นะ อืม ภาพลักษณ์ที่เขามองเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ Queen of Pentacles มีความมั่นคงนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ เป็นคนที่ดูดี อืม นะคะ อาจจะมีความรวย มีความสวย มีความมั่นคงทางอาชีพการงานนะคะ เป็นคนสวยรวยเก๋ หรืออาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี ดูภูมิฐานดูดีนะคะ อืม ดูแพง ดูแพง <laughs> จะลิ้นรัวกันเลยทีดูแพงนะ เอาละนะ มี energy ตกออกมา พลังงานนะคะ The Fool นะ อืม คุยกันนะคะ คุยกันในระดับที่เป็นแบบว่าให้อิสระต่อกันนะ คุยกันรู้สึกมีความสุขนะ มีพลังงานของ Ace of Swords นะ ความรักความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นคุยกันนะ มีพลังงานของความเป็นเด็ก ความต่างวัยได้นะคะ ติดต่อสื่อสารกันบ่อยๆ ติดต่อสื่อสารกันเรื่อยๆนะคะ มีความต่างวัยเรื่องฐานะอายุนะ อืม นะคะ ดีที่หนึ่งนะ เอาละทีนี้เรามาดู มีพลังงาน energy ต่อไปนะที่ตกออกมานะคะ The Chariot นะนะคะ การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะว่าในอนาคตจะเป็นไปได้ไหมความชัดเจนอาจจะมีวัยที่ต่างกันอาจจะมีความสัมพันธ์เอ่อเขาเรียกว่า คนที่เป็นทหารได้คนที่เป็นตำรวจได้คนที่เป็นต่างชาติอะไรก็ได้ everything away นะราศีกรกฎได้นะคะอืม บางครั้งอาจจะมีพลังงานคนที่เข้ามาคุยกับคุณนี้ประมาณสองคนก็ได้เหมือนกันนะคะโอเค ทีนี้เรามาดูต่อว่าเออในอนาคตจะเป็นแฟนไหมเขาจริงจังจริงใจไหมในพลังงาน Queen of Pentacles Adjustment นะบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปิดเผยอืมนะคะความจริงจังความชัดเจนหรือการหลุดพ้นหรือการรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างพลังงาน The Fool กลายเป็น Three of Cups นะคะจากที่มันเป็นความรู้สึกเหมือนไปเรื่อยๆอะไรเป็น เอ่อเขาเรียกว่าความสัมพันธ์อิสระความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดมันมันเป็นความสุขสนุกสนานหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นความสุขที่ได้คุยต่อกันนะถ้าถามว่าจริงใจจริงใจไหมเดี๋ยวจะดูอนาคตต่อไปนะคะ Eight of Swords นะอืมนะ พลังงาน energy อันนี้นะคะมันเหมือนว่าเป็นการที่อยู่ในระหว่าง <coughs> อยู่ในระหว่างตัวเลือกทางเลือกนะคะอืมเขาอาจจะเป็นคนที่เสน่ห์มีเสน่ห์เยอะหรืออาจจะเป็นพลังงานสลับมาที่เป็นฝ่ายคุณก็ได้นะ ยังคุยกับใครหลายคนอยู่นะอยู่ในเชิงที่ความสัมพันธ์ยังหยุดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความสุขหรือคุยกันสนุกสนานอยู่แบบเพื่อนยังไม่ได้นัดพบเจอหรืออะไรก็ได้เป็น energy พลังงานเหมือนแรกๆเริ่มเริ่มที่คุยกันอาจจะมีความหึงหวงในในความสัมพันธ์ก็ได้หรืออาจจะนะคะได้แค่คุยหรือยังไม่ยังยังไม่สามารถพัฒนานะคะยังไม่สามารถพัฒนาอาจจะเป็นที่เขาก็ได้ยังไม่ได้ให้ความจริงจังชัดเจนกับเราหรือตัวเราก็อาจจะยังคิดว่าเออคุยคุยกันไปก่อนดีกว่านะยังไม่รีบร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสเขานะอะ Page of Pentacles นะคะเขาบอกว่า energy ของดีที่หนึ่งนะมันมีพลังงานของบางครั้งแค่คุยนะเป็นได้แค่คนที่คุยนะคะคุยแล้วบางคนก็ช่วงนี้อาจจะมีพลังงานของมีความหึงหวงมีความไม่เข้าใจแล้วก็อาจจะความสัมพันธ์หยุดนิ่งหรืออะไรก็ได้ความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งไปนะตอนนี้คนนี้ยังเป็นแค่คนในระดับที่คุยหรือเริ่มต้นนะคะความสัมพันธ์อาจจะมาจากเพื่อนจากความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันบางครั้งก็ไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้วช่วงนี้อาจจะเงียบหรือหยุดไปบางคนนะคะอาจจะนะคะมีพลังงานของไพ่ The Tower ดีที่หนึ่งนะ The Tower นะเราอาจจะจับได้ว่าเขาเจ้าชู้หรือเขาคุยหลายคนหรืออาจจะเป็นพลังงานสลับกัน ซึ่งช่วงนี้นะมันเหมือนเราอดทนมาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมไม่อยากไปต่อแล้วอืมนะคะ ไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์นะอยากคิดว่าเออเราแบบอืมเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยากหยุดความสัมพันธ์นี้หรือเรารับรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะอืมนะคะถ้าถามว่าจริงจังจริงใจไหมจะเป็นแฟนในอนาคตไหม energy ดีที่หนึ่งยังไม่ถึงขนาดนั้นเป็นแค่คนคุยนะคะและเราก็อาจจะมีอะไรที่เราได้รับรู้ขึ้นมาก่อนมันเป็นมันเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งไปหยุดนิ่งไปพังทลายไปหรือเราจับได้ นะคะจับได้ว่าเขาเออมีคนอื่นแอบคุยกับคนอื่นหลายคนหรืออะไรก็ได้เป็นเป็น energy พลังงานประมาณนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะมันเป็นการสุ่มพลังงานช่วงเออเขาเรียกว่าอะไรอะช่วงนี้นะคะถ้าคุณมีคนคุยแบบนี้หรือ energy ประมาณนี้นะคะแสดงว่ามีเลยมีพลังงานที่ดึงดูดผู้ที่เลือกดีที่หนึ่งนะคะบางครั้งความสัมพันธ์ของคุณที่พบเจอ คนคุยในช่วงออนไลน์หรือในออนไลน์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะความสัมพันธ์แค่คุยเล่นๆไปคุยได้หลายคนเขาก็คุยได้หลายคนอาจจะแค่เหงาหรืออะไรก็แล้วแต่นะในท้ายที่สุดแล้วเราก็กับเขาไม่ได้สามารถพัฒนาไปในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่มันแต่มันแต่ฉันคิดว่ามันไม่ได้ยืนยัน confirm ทุกคนที่เลือกดีที่หนึ่งนะว่าพวกคุณกับพวกเขาเหล่านั้นหรือพวกคุณกับคนของคุณนั้นจะไม่สามารถพัฒนาไปได้เพราะอันนี้มันเป็นการสุ่มพลังงาน energy เป็นแบบภาพรวมนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความชัดเจนก็คือให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะมันจะเป็นเฉพาะบุคคลขึ้นขึ้นอ่านนะคะจะแม่นยำมากกว่านะอืมอันนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะใช้บริการ channel ของหมอแจนนะไม่ว่าจะเป็นหาคู่ออนไลน์หาคู่ต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็คือเสริมการงานการเงินความรักความสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะช่วงนี้คนมาจัดเลขมงคลกับหมอเยอะมากนะคะเพราะว่าบางคนนะดีเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรขึ้นไม่เกี่ยวกับสถานการณ์สภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นโควิดคนอื่นค้าขายไม่ดีคนอื่นไม่มีเงินเข้าอะไรก็แล้วแต่จะไม่เกี่ยวนะคะจัดเลขมงคลไปมันจะเสริมนะคะมันเหมือนเขาเรียกว่ามีลู่ทางมีช่องทางมีสติปัญญามีความคิดมีไอเดียมี passion อะไรเยอะขึ้นทำให้เราสามารถคิดรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างคือเรามองเห็นโอกาสในวิกฤตนั่นเองนะใครจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลรบกวนอ่านรีวิวในช่องชุมชนให้ครบถ้วนรายละเอียดใต้คอมเมนต์ใต้ description ที่ปักหมุดไว้ราคานะคะพิมพ์คำถามนะคะเป็นแบบข้อความไม่ต้องจองคิวถ้าจะคุยกับหมอแจนถึงจะจองคิวโอนเงินก่อน สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ได้ดูวันนี้เลยนะคะในวันนี้นะถ้าโอนหลังจากนี้จะดูดวงอีกอีกวันถัดไปนะคะ โอเคดีที่หนึ่งจบไปประมาณนี้แค่นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกดีที่สองนะคะเป็นพลังงาน energy นะอ่ะเรามาดูกัน topic นะคนคุยในออนไลน์นะคะขอพลังงานที่แรงที่สุดนะคนคุยในออนไลน์ในโซเชียลใน Facebook Instagram อะไรก็แล้วแต่นะเว็บไซต์หาคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ใครที่ติดต่อสื่อสารผ่านทางโซเชียลผ่านทางออนไลน์อะไรได้หมดทั้งหมดนะคะเขาจริงใจกับเราไหมหรือเขาแค่เหงานะคะแล้วก็ เขาจะเป็นคนที่อยู่ในอนาคตของเราได้ไหมจะเป็นแฟนตัวจริงกับเราไหมนะเอาละทุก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 โซเชียลทุกออนไลน์นะคะเอาละนะ ขอดูพลังงานนะคะดีที่สองอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ Four of Cups นะคะอ่ามีความไม่พึงพอใจกันบางสิ่งบางอย่างนะคะบางครั้งการที่เราคุยการติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม Ten of Wands นะ คนคนนี้ให้พลังงานความรักอ่าหรือคนคุยความรักความรู้สึกนะคะพวกเขานะอาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะไม่มีเวลาดูแลเราหรือคุยบ้างไม่คุยบ้างความสัมพันธ์ที่รู้สึกหนักเหนื่อยรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่พึงพอใจมีอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่พึงพอใจนะคะในตัวนะคะในตัวพวกเขาเหล่านั้นที่คุณรู้สึกนะคะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะเรามาดูต่อ อ่ะนะคะมีพลังงานของ Queen of Cup อ่ะ เรารู้สึกว่านะคะมันเป็นความรักความรักที่เขามอบให้นะคะใครบางคนนะคะถ้าเกิดว่ามีการเจอกันแล้วมีการพบเจอกันมีการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรือนัดเจอกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะเปลี่ยนแปลงไปหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมีพลังงานราศีมังกร The Devil นะ อ่ะ Five of Pentacles การไม่พอใจที่เขาไม่ค่อยติดต่อกลับมาหรือว่าจะไปโฟกัสเรื่องเงินอ่ะไปโฟกัสเรื่องงานของเขาทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันรู้สึกเหนื่อยหนักมีความไม่พอใจมีความรู้สึกเหน็บหนาวมีความรู้สึกเย็นชาในความสัมพันธ์รู้สึกเหมือนว่าความรักที่ฉันให้ไปมันไม่มากพอหรือเปล่านะคะฉันให้ความรักคุณไปแล้วคุณไม่ได้ให้ความรักกลับคืนมามันเหมือนเขาติดต่อบ้างไม่ติดต่อบ้างจากหลังจากที่เรานัดเจอกันแล้วหรือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนะแต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือไม่ได้นัดพบเจอคือมันเหมือนว่าเราไม่ได้รับการเติมเต็มอะไรบางสิ่งบางอย่างจากความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกครั้งนี้อะ Four of Cup นะคะกลายเป็นนะคะอ่า Nine of Cup นะอ่ะ คนคนนี้ที่เราไม่พึงพอใจเขาอาจจะเก็บใครไว้หลายคนหรือเขาอาจจะมีคนในโซเชียลออนไลน์เยอะแยะมากมายก่ายกองที่มาคุยกับเขาที่มามอบความรักให้เขาในความรักครั้งนี้มันไม่มีความชัดเจนมันมีความหึงหวงในความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะนัดพบเจอแล้วก็เกี่ยวกับเหตุผลทางด้านร่างกายนะคะไม่ได้ไม่ได้ทางด้านจิตใจมากอะไรประมาณนี้จากที่คุณรู้สึกนะ Knight of Cup นะคะคนรูปร่างหน้าตาดีคนเจ้าชู้นะคะอ่าคนที่อยู่ห่างไกลเรารอคอยให้เขาคนนี้ติดต่อสื่อสารมาถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วนะคะกับออนไลน์แล้วนัดเจอกันแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ตอนนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าเรารอคอยให้เขามาหาหรืออะไรประมาณนี้นะอืม ยังมีความรักที่ที่อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มันเหมือนว่าเราไม่สามารถนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่สามารถเปิดใจให้ใครเข้ามาแทนที่ได้รอคนคนนี้อยู่รอความรักจากอันนี้ความรักความในออนไลน์ที่คุณเจออยู่ประมาณนี้นะ Knight of Swords นะ เขาเป็นคนที่เหมือนว่าเอาแต่ใจตัวเองในความสัมพันธ์นะคะอยากคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่คุยแล้วก็ไม่ชัดเจนไม่ให้ความชัดเจนกับเราบางคนนะคะบางคนบางท่านนะคะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะแค่รอคอยเขาเข้านั้นเองนะอืมเขาควบคุม control ในความรักในความสัมพันธ์ด้วยคุณรู้สึกเหมือนว่าไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะ มันเป็นอะไรที่เรารอคอยมาเนิ่นนานแล้วล่ะเอออาจจะคุยกันนานแล้วด้วยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่นัดเจอกันแล้วแล้วก็ทำไมฉันรอคอยให้เขาชัดเจนทำไมมันไม่ได้รับมีความไม่พึงพอใจในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะในความรู้สึกของคุณนะอ่ะ ตอนนี้นะคะเขาคนนี้นะอาจจะแบบว่าบ้าทำงานเยอะอ่าบ้าเรื่องเงินบ้าเรื่องอะไรของเขาไปไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่อาจจะเป็นคนเย็นชาในความรักในความรู้สึกในความสัมพันธ์อยากจะคุยอยากจะมาหาก็มาโดยที่เรานะคะไม่สามารถอืมไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลยเราแบบว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบไม่สามารถเอาเขาออกจากหัวได้รู้แหละว่าเขาเป็นอย่างไรอะไรในความสัมพันธ์แต่เราก็ไม่สามารถเลิกกับเขาได้ไม่สามารถตัดใจทำไมเราจะอยู่เราอยู่ เราต้องรออยู่ตรงนี้ เราต้องรอคอยเขา เราต้องมีความรู้สึกให้เขา Knight of Wands เอ่อ มันเหมือนว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม ไม่สามารถไปไหนได้ รอนะ เหมือนแบบตั้งใจรอเต็มใจรอเลยนะ แล้วก็คิดว่าเมื่อไรเราถึงจะเอาคนคนนี้ออกจากหัวสักที เราเมื่อไรเราจะเอาคนคนนี้ออกจากความสัมพันธ์สักที อยากจะตัดใจ ทำไมมันเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่า ทำไมเขาเอาแต่ใจตัวเองในความสัมพันธ์ มีความแปร มีความแปรปี <laughs> เขาเรียกว่ามีความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ในในอารมณ์ความรู้สึกของเขาอยู่ตลอดนะ อืม มีความแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดนะคะ มีความเอาแต่ใจของเขาในความสัมพันธ์ อันนี้มันยังไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แค่คุยหรือความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้ว ในอนาคตนะคะ ยังไม่ได้ไปนะคะ ในอนาคตนะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนว่ารอแล้วได้อะไร อะไรประมาณนี้ในความรู้สึกของคุณนะ energy ของ ดีที่สองนะคะ จะเป็นประมาณนี้ เอาละค่ะนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ มันเป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวมนะคะ ฉันไม่ได้การันตีว่าสิ่งเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ดีที่สอง บางครั้งคนของคุณกับคุณนะคะ อาจจะไปกันได้นะคะ ให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น การอ่านนี้ให้ชมเพื่อเป็น guideline หรือเป็นเพื่อความบันเทิงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเนาะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลอ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ให้ครบถ้วน รีวิวนะคะ เลขมงคลในช่องชุมชนนะคะ เงินเข้ากันรัวๆเลยคนที่จัดเลขมงคลไปนะ คนที่จัดเลขมงคลเกี่ยวกับความรักให้คนรักเก่าติดต่อกลับมานะคะ ก็นะไปดูรีวิวในช่องชุมชนนะ การดูดวงนะคะ ถ้าจะจองคิวถามว่าได้คิวเมื่อไหร่ คือคุณจะดูดวงแบบคุยกับหมอแจนเท่านั้นนะคะ สามสิบนาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท พิมพ์คำถามโอนเงินและพิมพ์คำถามทิ้งไว้นะคะ รอคำตอบ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องจองคิวนะคะที่รักนะ โอเคดีที่สองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลามีคลิปจะได้ชมก่อนใคร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่สามนะคะ วันนี้นะคะเรามาใน topic หัวข้อ คนคุยในออนไลน์นะคะ เขาจริงใจกับเราไหมหรือแค่เหงานะคะ เขาจะเป็นอ่าเป็นแฟนเป็นคนรักเราในอนาคตได้ไหม จะเป็นตัวจริงได้ไหมอะ ขอพลังงานดีที่สามนะคะ ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วๆไปไม่สามารถนะคะ แม่นยำได้กับทุกคนทุกท่านนะคะ เอาละ Three of Pentacles นะ Three of Pentacles นะ Ace of Cup นะ ใครบางคนนะคะ ติดต่อสื่อสารทางออนไลน์มีความอยู่ไกลกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักอยู่ในหว่างตัวเลือกทางเลือกนะคะ อยู่ไกล บางคนอาจจะเดินจากกันไปแล้วนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณก็ยัง อืม อยู่ในระหว่างการเลือกของกันและกันนะคะ เขาอาจจะคุยกับใครได้หลายคน เขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณ เขาอาจจะมามาหายหายนะคะ ไปไปกลับกลับหรืออะไรก็ได้นะคะ Ace of Pentacles นะ แต่คุณรู้สึกว่าความรักอันนี้มันเป็นแบบว่า Seven of Swords นะ อืม เหมือนมันมีคนทำอะไรลับหลังเรา อืม นะ ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ บางครั้งคุณคิดว่าความรักความฝันอันนี้มันอยู่แค่ในจินตนาการหรือเปล่า เขาจะเลือกฉันเป็นตัวจริงไหม มันมีความรู้สึกสับสน มันมีความรู้สึกว่าเขาทำอะไรลับหลังเราหรือเปล่า หรือบางคน คนคนนี้อาจจะเดินหันหลังจากคุณไปแล้วที่มาเลือกดีที่สามนะ อืม หันหลังจากไปแล้วก็กลับมาพูดคุยอีกนะ หยุดนิ่งไปแล้วก็กลับมาขอโอกาสอีกหรืออะไรประมาณนี้นะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบว่า เอ่อ การแอบคุย ขออนุญาตพูดว่ามันเหมือนว่าเขามีคนของเขาหรือเปล่านะ ดูดีๆด้วย บางทีเขาอาจจะแอบคนของเขาแอบมาคุยกับเรา แล้วก็นิ่งเงียบหายไปนะ เหมือนว่าให้เราเพ้อฝันอยู่ในจินตนาการแค่นั้นหรือเปล่า เขารักเราจริงๆหรือเปล่านะอะ Three of Pentacles ความรักในอดีต หรือความรักที่เคยคุยกันมาตั้งนานแล้วนะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ทำให้เรากับเขาเจอกัน King of Cup มันเหมือนเป็นความรักอะเป็นความรักนะคะ เสร็จแล้วมีพลังงานไพ่ Ace of Cup นะ มันเหมือนเขาเดินจากเราไปอะการเดินจากไปแล้วก็เดินจากมา การเดินจากไปแล้วเริ่มต้นใหม่นะอะ เราไม่แน่ใจเรามีความคลุมเครือ เขาเดินจากไปหรือบางครั้ง อืม มันเป็น energy ของการห่างไปแล้วกลับมาคุยกันใหม่ เริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้นะ มีพลังงาน Seven of Cup นะคะ ไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่า สับสนวุ่นวายในหัวใจนะ พลังงาน The Moon ความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ ความสัมพันธ์ที่เพศเดียวกันได้ ต่างเพศได้ มันเหมือนว่าโอ้มันมีอีลุงตุงนางเลย แสดงว่าเขาคุยหลายคนก็ได้นะ อืม เขาคุยหลายคนนะคะ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า เออบางทีมันเหมือนเขารูปร่างหน้าตาดี คำพูดดีนะคะ แปลว่ารู้ รู้ที่จะพูดหรือสื่อสารกับเราแบบไหนให้เรารอคอยเขาอยู่ตรงนี้ได้อะไรประมาณนี้นะ Ace of Pentacles มีพลังงานของเอ่อ The Hermit นะ คนที่เงียบไปแล้ว เออ มีพลังงาน เอ่อ มีพลังงานของราศีกัน ราศีมีน แล้วก็มีดาวอาทิตย์ที่โดดเด่นอาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ อืม คนที่รูปร่างหน้าตาดีนะ อืม รูปร่างหน้าตาดีมากๆ ความสัมพันธ์ที่เป็นความลับนะคะ อืม ความลับนะ คนคนนี้ชอบทำตัวลึกลับนะ อืม ทำตัวลึกลับด้วย แล้วก็เรามองเขาไม่ออกด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ปกปิดปิดบังซ่อนเร้น บางครั้งอยากจะบอกว่าบางทีคนที่เลือกดีที่สามเนี่ย คนที่คุณคุยด้วยเขาอาจจะไม่ได้ว่างนะ เพราะมีพลังงานเจ็ดดาบ Seven of Swords การแอบ การแอบคนของเขามาคุยกับคุณอะไรประมาณนี้เหมือน energy ประมาณนี้ แต่พลังงานไพ่อาจสามารถสลับได้ ความสัมพันธ์ที่มาพบเจอกัน อาจบางทีบางครั้งนะคะ คุณกับเขาอาจจะไม่ว่างทั้งคู่แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกันมีความรู้สึกดีเพราะไพ่พลังงาน The Sun ความรู้สึกที่มันเหมือนมีความอบอุ่น มีความอะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกที่คุณแบบว่ามันเหมือนสดใส มันเหมือนมีความสุขเป็นการเติมเต็ม เป็นการเติมเต็ม fulfill ในอารมณ์ emotion อะไรของคุณที่มันรู้สึกแบบเออดีอะมีอะไรมาเติมเต็มความรู้สึกให้เรารู้สึกแบบว่ามีความสุขมีความสดชื่นในชีวิตในทุกวันที่เราคุยติดต่อสื่อสารกันนะคะ แต่มันก็เป็นความลับ มันเหมือนความรักครั้งนี้พวกคุณอาจจะรู้แล้ว พวกคุณบางคนอาจจะรู้ว่าความรักครั้งนี้มันอยู่ได้แค่ในความฝันในจินตนาการเป็นสิ่งที่เพ้อฝันเป็นความจริงไม่ได้ เพราะมันเป็นความลับ อืม ความรักมันไปไม่ได้นะ อืม ประมาณนี้นะ ใน energy นี้ที่ ดี สี่ สามนี้ออกมาชัดเจนขนาดนี้เลยนะ อ่ะ Seven of Swords เราจะบอกว่าอะไรต่อมานะ ทีนี้นะ อ่ะ นะคะ ในบางสิ่งบางอย่างไพ่การันตีเหมือนที่หมอเล่าไปแล้ว Seven of Swords มันมากับ Four of Wands แปลว่าคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้ หรือทั้งคู่เหมือนที่หมอพูดไปแล้วเมื่อกี้ ก่อนที่จะสับไพ่แล้วกระเด็นออกมานะ อ่ะ ขอดูใต้สำรับหน่อย confirm หน่อยซิว่ามันเป็นไปตามนั้นไหม อ่ะ โอเค Two of Cups นะ โอเค Energy ใต้สำรับเป็นไพ่ Two of Cups นะคะ มันเหมือนคุณรู้สึกว่า อ่า จะบอกว่า อืม ความรู้สึกเนี้ยบางครั้งมันเหมือน เอ่อ คุณ เขาเรียกว่ามันเหมือน มันเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่คุณพยายามที่มันเหมือนว่าเดินออกจากกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาใหม่อะไรประมาณนี้ อืม มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนคุณรู้แหละว่า เออ มันเป็นความรัก เป็นความรู้สึกที่ดีต่อกัน บางครั้งมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอะ เอ่อ ที่คุณอะอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ไว้ ในกรณีนี้มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ต้องห้าม ความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ เอ่อ ไม่ ไม่สามารถบอกใครได้นะคะ ไม่สามารถเลือกได้ แต่ก็รู้ว่ามันเป็นความรักนะคะ เพราะว่ามันเป็น energy ของ ยังเลือกความมั่นคง เขานะคะ ยังเลือกความมั่นคงในครอบครัวของเขา คุณก็ยังเลือกความมั่นคงในคุณของคุณ แต่ถ้าคนที่ เอ่อ เลือก energy ดีที่สามนี้ไม่ได้มีความรักหรือไม่ได้มีครอบครัวอยู่ ถ้าตัวคุณที่เลือกดีนี้ไม่ได้มีครอบครัวอยู่ แสดงว่าของเขาต้องมี คุณเช็คดีๆด้วยนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ฉันบอกทุกคลิปเลยว่าอันนี้เป็นการดูพลังงานแบบภาพรวม มันจะไม่สามารถการันตีได้ว่าคนของคุณเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่า เพราะมันเป็นการดูแบบ general reading นะคะ ถ้าใครอยากได้ความแม่นยำชัดเจนดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ การใช้บริการ Channel ของหมอแจนรบกวนอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการจัดเลขมงคล การดูดวงส่วนตัวแบบพิมพ์คำถามไม่ต้องจองคิวและไม่ต้องถามคิวนะคะ คนที่ถามคิวคือคุณโอนเงิน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้พูดคุยกับหมอแจนคุณถึงถามคิวนะคะ อืม นะคะ โอเค อ่าดีที่สามเอาไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่มีคลิปจะได้รับชมก่อนใคร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ